สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องอิสานม่วนเดย์ วันนี้เราจะพาเข้าสวนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสวน เราจะต้องทำเค้กส่งลูกค้าก่อน เราทำเค้กวันเกิดนะคะ ส่งเค้กเสร็จเราก็เข้าสวนกันเลยค่ะ เริ่มจากตัดตะไคร้ส่งลูกค้า สี่ กิโลค่ะ แล้วเราก็ไปเจอผักหวานมา เราเก็บผักหวานกลับบ้านได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนกันเลยค่ะ ว่าสวนเรามีอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนกันเลย
นั่นแหละข้างหลังเออไม่ใหญ่
พลาดเลย
เกือบโดนกล้องแล้วนี่
โอ้โห เปิดชามพุทธมาละ
ทำ ไม่ใช่
หัวปีเยอะเลย เนี่ยมะขามเทศเราไม่มีหนอน เพราะว่าแม้แต่ลูกมันยังไม่มีเลย แม้แต่ลูกมันยังไม่มีเลย มันจะเอาหนอนกันไหนมาเจาะ ไอ้ตาลมันก็แตกหมดแล้วว่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ฮะ เอาไปให้ประพองลองไฟ ลมแรงมากทุกคน ลมแรงมากๆสงสัยเราอยู่อยู่กับพัดลมใหญ่ลมเลยแรง มะม่วงแก้ว ต้นนี้คือต้นมะม่วงแก้ว อายุน่าจะประมาณสองปี ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เป็นบักม่วง เป็นมะม่วงกะล่อน น้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้สีทองเรามีสองต้น นะคะ ดอกไม้สีทองกำลังเป็นลูกเล็กๆต้นตะแบกกำลังแตกยอดเลย ตะแบกต้นนี้ประมาณสามปียังออกลูกเรียนเลยอันนี้เป็นคนชอบปลูกต้นไม้เราจะปลูกแคนา นี่แคนามีตรงนี้มีอยู่สองต้นนะคะ ต้นนี้ บ้านเราเรียก ฝรั่งป่าบักซีดาป่านะเนาะแต่ว่าตอนที่ ร้านต้นไม้เขาแนะนำคือ ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งชื่ออย่างเพาะ เราก็วู้ชื่อเพาะดอกสวยแน่เลยมา search ดูในเน็ตอ๋อมันคือบักซีดาป่านะคะแต่ว่าก็ปลูกให้ร่มเงาดีแท้ ชอบอันนี้ชอบชอบชอบ ใบไม่ค่อยร่วง โตแล้ว สอง สามปีค่ะต้นนี้สามปี นี่มาต้นนี้ค่ะต้นนี้คือ ชอบมากเป็นคนที่ชอบกิน สมมอบักสมอนั่นเองบักสมมอนี่เขาปลูกประมาณสามปีนะคะต้น ใหญ่มากแล้ว ปีหน้าหรือปีไหนก็ไม่รู้จะได้กินลูกมัน เพราะว่าชอบ กินกับเจียวบองแซ่บหลายสมหมอสมหมอปลูกไว้สองต้นเลยหนึ่งต้นนะคะสามปีอายุสามปี อันนี้คือ ต้นจานเราปลูกไว้ประมาณสามปีถึงสี่ปีเนี่ยแหละต้นนี้ประมาณสี่ปียังไม่มีดอกให้เราดูเลย มากค่ะมากมากดอกจานเนาะมีต้นหนึ่งทรงสวยแหละ นี่อีกอย่างหนึ่งในสวนของเรา น้อยหนาใส่ละดอกมันน่ะนี่เด้อ ดอกมัน โบแมนดอกน้อยหนากำลังเริ่มติดดอกค่ะ เราเพิ่งแต่งกิ่งไป เป็นน้อยหนาพันธุ์ฝ้ายชอบชอบอันนี้ก็ชอบกินเหมือนกันเลยเอามาปลูกประมาณ เอ่อห้าสิบต้น อันนี้เป็นขนุนทวายเพาะเมล็ดเจ้าของเพาะเมล็ดเอง อันนี้โตช้าหน่อยสองเกือบสามปีแล้วค่ะ นี่ขนุน ขนุนทวายตรงนี้เรามีเราปลูกทั้งหมดห้าเหลือสอง ถือว่าสำเร็จอยู่นะ อ่าอันนี้เห็นเสาตรงมงเด้งๆอยู่นี่คือ ประติมากรรม ไม่ใช่ มันคือแก้วมังกรที่เราปลูกไว้นานแสนนาน โดยที่เราไม่ค่อยได้ดูแลเนาะบางทีเราภารกิจเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆมัดให้นางขึ้น อันนี้ปล่อยให้ เป็นแบบธรรมชาติดูแล ธรรมชาติเลยดูแลให้เราแบบเนี้ย แบบนี้ แบบนี้เลย นี่แหละธรรมชาติดูแลดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้เราจะ บูรณะ ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำความสะอาดหน่อย หรืออาจจะลดเหลือน้อยลงกว่านี้ก็ได้ มีอีกต้นหนึ่งที่เรา ปลูก ไว้ชม กำลังจะเห็นดอกให้เราปีแรกนี่เราปลูก ปีที่สองนะคะ เริ่มจะเห็นดอกแล้วลีลาวดี ดีใจนะนี่คนปลูก ต่อมานี่คือตะแบกสีม่วง ไม่รู้เขาเรียกตะแบกหรืออะไรสักอย่าง แต่เราดอกมันเหมือนตะแบกเราเรียกตะแบกไว้ก่อน อันนี้คือสน สน จักสนอะไร แล้วก็สนไว้ก่อน นี่นะคะสนนี้ปลูกได้ปีนึงนี่ หนึ่งปี ถูกใจหลาย โอ้ยอันนี้แตงไทย ปลูกได้ประมาณ ยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะได้กินแตงไทยกันแล้ว หรือว่าหญ้าจะท่วมมันก่อน นี่ หญ้ารก ตะไคร้ค่ะเราก็จะปลูกตามนี้อันนี้ตะไคร้นี่เราขายไปบ้างแล้วนะ เราก็จะมาตัดบ่อยๆที่เราเห็นตามคลิปเนาะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะเซียวนี่ เราชอบปลูก อันนี้เซียวเซียวสีแดงนะคะออกดอกร่วงไปแล้วแดงแบบแดง แดงสดมากสวยเนี่ยชอบ แต่นางไม่ค่อยโตไปไหนมาไหนเลย มาด้วยทิวนี้ค่ะ อันนี้คือไผ่หลอด ไผ่ตัวนี้สามารถเอาไปทำหลอดดูดน้ำได้นะทุกคน นี่นี่ เราปลูกไว้เป็น แถว กันน้ำนะเพราะว่าน้ำเราที่เรามันจะค่อนข้างสูง ทางนู้นน้ำมันจะไหลลงมาแถวๆนี้ เราก็มากั้นน้ำไว้ให้น้ำไหลลงบ่อเราอีกหนึ่งบ่อนู่นค่ะ เรามีบ่อทั้งหมดสองบ่อเนาะ นู่นเด้ออาตามมาด้วยอันนี้คือ ยางนา ยางนาเราปลูกไว้เพื่อเป็นร่มเงาของเรานู่นยางนา ยางนาเรายาวไปถึงนู่นเลยนะคะสองปีเข้าปีที่สาม เริ่มเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะได้อยู่ร่มมันแล้ว ตามมาด้วยนี่เลยค่ะส้มโอโอ้ยลมแรงแท้ ส้มโอทับทิมสยามเนาะเราเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะแต่เราทำระบบน้ำแล้ววันนี้เราจะรดน้ำเขา ตามมาอีก น่าสงสารนางมากเลยเนี่ย อินทผลัมของเรานะคะ ปลูกตามธรรมชาติ ธรรมชาติมาก บอกเลยได้กินปีไหนก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียสเนาะ อินทผลัมเราก็มีนะ ปลูกนางไว้ห้าเหลือสองฮิวด้วยนี่ค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งหงเป่าสือลงดินได้ประมาณเดือน เดือนครึ่ง พร้อมกับหญ้าอันสวยงาม แปลงหญ้าของเรา ดูนางจะรอดจากหญ้าไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่ค่ะ ตามมาด้วยขนุน ขนุนเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะ ทองประเสริฐเนี่ย ทองประเสริฐดูสิ ดูสิ เพิ่งจะเห็นลูกนาง แต่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้กินลูกมันหรอกนี่นะ จะบอกอายุนาง เอ่อ อายุนางประมาณ สามปี เนี่ย นางได้แค่นี้แหละเนาะ ธรรมชาติอีกแหละ ธรรมชาติดูแลอีกแหละ นี่แหละ นู่นอีกต้นหนึ่งค่ะ เนี่ย ธรรมชาติดูแล สาเก หนึ่งปี อีกหนึ่งอย่าง นี่คือต้นว่า ต้นว่า <laughs> ที่เรากินเม็ดมาแล้วเราก็โยนทิ้งนะคะ แล้วมันก็เกิด อันนี้ประมาณสองปี ต้นใหญ่มาก กำลังติดดอก เห็นแวบๆนี่ไง ว้า ติดดอกแล้วจ้ะ ได้กินปีที่แล้วก็ได้กินนะคะ ปีนี้น่าจะได้กินเยอะเลยแหละ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรด เอ่อ มะละกอฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์ของเราอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ต้น ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน มะละกอของเราอายุเดือนครึ่ง นี่นะคะ กัปตันตัดไม้ไผ่ไปค้ำต้นกล้วยกันค่ะ นี่เลย ต้นกล้วยจะได้ไม่ล้มนะคะ เดี๋ยวเราไปขายกล้วยกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้กล้วยทั้งหมดกี่บาทเนาะ ระหว่างทางกลับบ้านโบกไอติมไปหนึ่ง
แล้วเพลง
ก็เอาตัดมาแล้วก็ใส่รถมาเลย
หมอเลยยี่สิบห้าหวี
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะขายกล้วยได้กี่บาท เท่าแกได้นี่
หนึ่งสอง
ทุกคนวันนี้เราขายกล้วยได้ ห้าร้อยบาทค่ะ ได้ห้าสิบห้าหวีเนาะ ก็ดีใจมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมช่องของเรานะคะ อิสานม่วนเดย์ค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆค่ะ